นสวิจิตราฤทธิธรรม อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ดทับห้า หมู่เจ็ด ตำบลสาคู อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี น้อมถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่า หนึ่งร้อยบาทนะขออนุโมทนาสาธุ นายปีชา นางเจษฎาพร นสณลินีภูประเสริฐ น้อมถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่าห้าร้อยบาทชำระหนี้สงฆ์ห้าร้อยบาทรวมเป็นปัจจัย หนึ่งพัน บาทเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ คุณบิดามารดาหมู่ญาติเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดขออนุโมทนาสาธุ อันนี้ร้านเทคนิคยานยนต์ ลูกเขา ถวาย ซ่อมรถให้เมื่อวานนี้ที่บา มีกากบาทพวงมาลัย หนึ่งตลับ ลูกหมากล่าง หนึ่งตัว บูทปีกนกล่างหนึ่งตัว ยางกันโคลงสองตัว ดูช่วงล่าง ตั้งศูนย์เรียบร้อยหมดไปหลายตังค์ แต่ลูกเขาร้านเทคนิคยานยนต์ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนี่ ลูกเขาถวาย ถวายพ่อหลวงปู่นะว่า อันนี้เรื่อยนะเจ้านี้นะบางทีตั้งหลายหมื่นบางทีเปลี่ยนยางโอ้ยลูกพ่อไม่รบกวนลูกนะก็เลยว่ารถมาหลายคัน รถทางห้างมันหลายคันนี่พอได้ไปตลาดพอได้ไป บรรทุกนั่นบรรทุกนี่เฉยๆล็อกก็เลยว่าไงมันก็ของเก่าไม่เป็นไรครับพ่อเดี๋ยวผมดูแลเองว่า ก็สาธุขอให้การเทคนิคจานยนต์เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมขอโมทนาลูกสาธุลูก <coughs> แม่สุตาพ่อสำรวยเสียสีหา ถวายปัจจัยร่วมสร้างมูลนิธิจำนวน หนึ่งพัน บาทนสอาพัชราจันทวัง <coughs> จะไปสอบแพทย์ ขอหลวงปู่เมตตาให้สอบติดด้วยขอให้ลูกสมปรารถนานะสาธุ แม่ปิงว่องไว ถวายปัจจัยจำนวนหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นปัจจัยสี่ขอมุทนาด้วยสาธุพ่อถมแม่ขานอามาสมบัติถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่า <coughs> หนึ่งร้อยบาทอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ของนส วรรณภาอามาตสมบัติขอโมทนาโดยสาธุ แม่สมพรภาพยองศรี ถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอโมทนาสาธุแม่สวยบุญตา <coughs> ถวายปัจจัยบูชาธรรมหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรสาธุลูกแม่แววสีแก้วทุม แม่แววมณีที่อันนี้ชื่อไม่จะไม่หมดเนี่ย ฮะ แววเฉยๆแววมณีที่ อ่าชื่อนี้ละเดี๋ยวก็จำผิดอีกละ แม่แววมณีสีแก้วทุมถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์สงฆ์รับทราบนะเป็นจำนวนปัจจัยสองร้อยบาทอุทิศบุญกุศลให้กับแม่เรียบพิราชัยแม่ค้ายพิราชัยเด็กชายสุพนัทพิราชัยขออนุโมทนาสาธุพ่อทวีแม่คำพีสีแก้วทุมถวายปัจจัยบูชาธรรมสามร้อยบาทเข้ากับมูลนิธิห้าร้อยบาทชำระหนี้สงฆ์อีกสองร้อยบาทสงฆ์รับทราบนะขออนุโมทนาสาธุ นายศักดิ์ชัยฝ่ายสงฆ์โจ้ <coughs> ถวายปัจจัยห้าร้อยบาทอุทิศให้กับ อะไรล่ะ อ่านว่ายังไงนะ อุทิศให้กับเทพเทวาที่รักษาตนพร้อมเจ้ากรรมนายเวรนะขอโมทนาสาธุลูก พ่อโสภาแม่บางอ่อนปุราทกัง ถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่าสองร้อยบาทอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับน้องแมวน้องฮาเล่พร้อมลูกในท้องตายท้องกลมเออแมวก็ตายท้องกลมเป็นเนาะ วันที่สามกันยายนหกเจ็ดอ่า รับบุญรับกุศลนะสาธุ นายดุสิตแม่แม่บูดพี่มนถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่าห้าร้อยบาทอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายเอาสาธุ คุณพองอินดี้ คุณปองอินดี้ ติดตามจากช่อง YouTube ร่วมทำบุญพร้อมถวายปัจจัยเท่ากับมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทบูชาธรรม องค์พ่อหลวงปู่น้อยญาณวโรวัดป่าห้วยริน มาใหม่มั้ง ไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะ ชื่อลูกลูกลูกใหม่มั้ง ลูกศิษย์คนใหม่มั้ง อ๋อ ชื่ออินดี้ปองอินดี้ เออ ฮะ เขาว่า ปองอินดี้คุณปองอินดี้ติดตามจากช่อง YouTube ร่วมทำบุญ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะขออนุโมทนาลูกสาธุลูกนาย วันเลิกสุทธิ วันเลิกนายวันเลิกสุทธิ น้อมถวายปัจจัยเท่ากับมูลค่าสามร้อยบาทบูชาธรรมองค์พ่อหลวงปู่ให้ใช้ใจตามอัธยาศัยขอผลทานบุญกุศล ทั้งตั้งแต่ขอผลทานบุญกุศล กรรมตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้จงถึง แด่บิดามารดาขอผลทานกุศลกรรมทั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้จนถึงแด่บิดามารดาของข้าพเจ้าญาติของข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าจงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดอ่าขออนุโมทนาลูกสาธุลูก อืม คงจะเป็นลูกศิษย์ที่ ติดตามใน YouTube ในเฟซใน TikTok เนาะ นางปานทิพย์ นายจิราภาสบุญล่าถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่าสองร้อยบาทชำระหนี้สงฆ์สงรับทราบนะขอโมทนาสาธุ แม่ วัดสมียิ่งชนะ ถวายปัจจัยเท่ากับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทชำระหนี้สงฆ์สงรับทราบนะขอโมทนาสาธุยอดปู่เข้าฟ่างเข้าตู่พร้อมครอบครัวน้อมถวายปัจจัยเท่ากับมูลค่า หนึ่งพัน บาทบูชาธรรมบูชาธาตุขันธ์องค์พ่อหลวงปู่ในวาระวันพระชำระหนี้สงฆ์ด้วยทรงรับทราบนะเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณพ่อสมศักดิ์จันทโคแม่ฉลวยจันทโคพร้อมญาติญาติเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยอ่ะขอมุทนาลูกสาธุลูก <coughs> ให้ทางด้าน ลูกศิษย์ทางด้านเจ้าช่างอุ๋ยที่โนนสังก็ ดูรถฟรีอีก ช่องทีละหลายหมื่น เปลี่ยนแอร์ก็หลายหมื่นฟรี ทางด้าน ทอ ยันจนก็ เจ้าพัดก็ฟรีอีก ลูกศิษย์สามจุดนี่มีเทคนิค <coughs> พ่อก็ไปบอกด้วยนะ พ่อไม่ได้รบกวนลูกนะว่า ถ้ามันอันนี้น่ะก็เอาให้ค่าช่างค่าอะไรหน่อยลูกอะไรว่างั้น นั่นแหละให้เอาหน่อยเป็นบางช่วงบางช่วงไปลูกพ่อเกรงใจลูกไม่ใช่ไรล็อกว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระ ที่ มักมากนะเราเคยว่างั้น อ่าที่เรานี่ ที่ได้ออกมาเทศนี่ก็ด้วยเหตุด้วยผลมันจะว่าเราออกมาด้วยความอยาก นี่ก็บอกลูก <coughs> ลูกเขาไม่ทราบนี่ก็เห็นแต่พระอยู่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะที่เรานี่ว่าโอ้ยเรานี่เป็นพระธุดงค์ลูก คือป่าอยู่เขาเป็นสิบปีสิบปีนู่น ตั้งแต่ปีสี่ที่หนึ่งนี่ย่างก้าวเข้าสู่ป่าเลยว่างั้นตัวครูบาอาจารย์เพียงเดือนเดียวเดือนเดียวก็เข้าป่าเข้าป่า <coughs> เราก็ไม่คิดที่จะออกมายุ่งทั้งโลกด้วยนะวะ อืมพอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้มันมีความสุขนะแต่ภาวนานี่นะ เห็นเราก็เราหวังมากหวังผลหวังหลุดหวังพ้นนี่ เราไม่เราไม่ได้ไอ้หวังเปรตหวังผีนี่ใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้บวชมหาเรียอะไร คนนั้นคนนี้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารนี่ พ่อไม่คิดอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยกระทำนั่นคณะสงฆ์ไม่เคยกระทำเห็นพระพุทธเจ้าสร้างวัดไหมล่ะ เห็นคณะสงฆ์สร้างวัดไหมล่ะนั่น มีแต่ราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีก็ดุมผีผู้มั่งคั่งเป็นผู้สร้าง เราก็ต้องเอาข้อนี้เป็นเครื่องวัดที่ เขาสร้างให้เราก็อยู่ไป เออ จะจะว่าอะไรล่ะมันตายก่อนน่นอ่ะ มันพังมาก็เออเขาดูแลกันไปที่บูรณปฏิสังขรณ์นั่นน่ะ ถ้าบูรณปฏิสังขรณ์นี่เออเราทำอยู่ วันนั้นวันนี้เราก็เข้าไปช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้นั่น โรงเรียนบ้างนั่นโรงพยาบาลบ้างสาธารณสุขเราไป กลุ่มนี้สมควรที่จะเข้าไปดูแล เหมือนทุกวันนี้ก็เห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนขายของอยู่ ตรงสี่แยกสามแยกไฟแดงนี่โอ้ยไม่ได้นะ พอมีปัจจัยไหมลูกช่วยลูกหลานเขาหน่อยวะว่าเห็นไหมเราเป็นงั้นนะ นั่นแหละพอเราเห็นลูกหลานก็ทำมาหากินนี่ เด็กนักเรียนทั้งหญิงทั้งชายใส่ชุดนักเรียนเลิกเรียนมาช่วยพ่อช่วยแม่ทำมาหากินที่ไฟแดงที่ขายพวงมาลัยขายนมขายอะไรนะ เราก็ไม่ได้ฉันล็อกเอาพิจารณาก็สงสารลูกเขาเอาหน่อยลูกนั่น เด็กๆนักเรียนนั่น นั่น ส่งเสริม ให้ลูกเขามีกำลังใจดีกว่าที่จะพวกติดยาพวกพวกเพเว่อยู่ตามบ้านตามเมืองนี่น่าเกลียดไหม นั่นไอ้พวกไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์มันเต็มโลกเต็มสงสารอยู่นั่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนมาฆ่าพ่อตีแม่เห็นไหมล่ะสารพัดทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไอ้พวกขยะสังคมนี่ไอ้พวกหนักแผ่นดินนี่มันเต็มโลกเต็มสงสารนั่น สมควรที่ดูแลกันที่ลูกเนี่ยใช่ไหมล่ะใส่ชุดนักเรียนอยู่ก็ขายของอยู่นั่นถามลูกก็มีเงินไหมลูกก็ช่วยเขาหน่อยนั่นน่ะ คนละร้อยคนอะไรก็ว่ากันไปนั่นน่ะพอที่เขาจะลูกหลานก็จะมีเงินใช้มีกำลังใจนะเขาดูดิเขาทำมาหากิน ลูกหลานเราบางคนนี่เห็นไหมล่ะเดี๋ยวแม่มาวัดลูกหลานติดยาเนี่ยมันรับได้ไหมล่ะ เปรตผีไหมล่ะ ช่วงช่วงก่อนก็ใจบาตรเราพอโตขึ้นมาก็ติดยากันเหมือนกับหมาตัวหนึ่งนั่นน่ะ โอ้ แม่ดีพ่อดีตายายดีลูกเลวลูกอัปปี รับได้ไหม <coughs> เอ้ยเราไม่อยากได้ยิน นิสัยเราเป็นอย่างนั้นลูกนะ เพราะเราไม่เคยทำชั่วอะไรที่บอกว่ามันแบบนี้นี่นะเราไม่มีนะ นั่นอยู่ทางโลกเราไม่มีนี่ เราก็ช่วงที่เขาเราสูบบุหรี่ก็กินเหล้ากับหมูนี่ก็เขาว่าเราเป็นกระเทย เนี่ยไอ้กระเทยอย่างนั้นอย่างนี้ว้ยมันพูดอะไรมันอะไรล่ะ ว่ามึงต้องกินเหล้ามึงต้องสูบบุหรี่ฝึกสูบบุหรี่ฝึกฝึกกินเหล้ากับหมู อยู่กับหมูก็กี่ปีสองสามปีแค่นั้นแหละโอ้ไปกินทำไมไม่ดีสูบบุหรี่ทำไมไม่ดีไม่มีประโยชน์นั่นเราไปโน่น ลูกต้องต้องต้องเข้าใจด้วยนะถ้าคนดีมานี่มันจะติดในจิตตลอดตลอดเลยนะมันไม่ได้ไปยุ่งเหยิงทางโลกนะลูกนะ มันก็ไม่ดีกินเหล้าก็ไม่เห็นว่ามีประโยชน์เลย นั่นเงินทองจำนวนนี้ก็ซื้ออาหารให้กับพ่อให้ให้กับแม่กินยังได้บุญกว่านั่น ดีก็จะเอาเทลงส้วมลงฐานเนี่ยได้ประโยชน์อะไรเราไปนู่นนิสัยเรา ใครจะว่าไงเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะใครอยากจะกินอะไรก็กินไปเราไม่ว่าแต่สำหรับพระรูปนี้หรือสมัยที่เราเป็นฆราวาสเราไม่เคยเป็น เป็นอย่างนั้น เห็นเด็กทุกวันนี้โอ้ นั่นแหละมันก็น่าเกลียดนะ พ่อแม่มาวัด ได้เงินได้ทองพอเอาหลบซ่อนลูก ซ่อนซ่อนหลาน ถ้าจะซื้ออาหารใส่บาตรลูกหลานเห็นคว้าไปหมดด่าอีกต่างหาก ตื่นเช้ามาเสียงด่ายายแล้วเสียงด่าแม่แล้ว แต่เขารับกันได้นะ คงจะทำกรรมร่วมกันนั่นแหละแต่เรานี่คงไม่ได้ อย่างนี้เราจึงออกบรรพชา เรารับทางโลกไม่ได้ โลกนี้ก็เหมือนถังขยะ หลวงตาเทศเนี่ยโลกนี้ก็เหมือนส้วมเหมือนฐาน ผู้ดีก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะผู้เฉพาะพวกพวกเล็กๆสามๆนะพวกขยะ พวกส้วมพวกฐานนั่น มันนี่ประโยชน์ส้วมฐานนี่น้ำมันก็ยังเอาไปใส่ต้นไม้รดต้นไม้มันก็ยังได้ประโยชน์สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่นั่นนะ เข้าใจไหมที่เราพูดเนี่ย ฮะมันเป็นไรลูกนั่นนะ ฮะ เอ้า มันเป็นไงเข้าไม่ได้ ฮะมันเสียบไม่ดังบ่ นั่นสายไม้ยังอยู่อยู่นั่นน่ะสายหนึ่งนั่นน่ะ นี่นี่นี่พับอยู่นั่นข้างบนเนี่ย นี่นี่ดึงไปนี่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 เนี่ย นั่นเห็นไหมนี่ข้างบนเนี่ย เนี่ยพับอยู่นั่นน่ะ มันเทเลือทาร่าพวกนั้นน่ะ อันไหนเอาไปใจลองดูนั่นน่ะ นั่นแหละตอนนั้นเอาใจไป อ่า ลองดูนั่นเป็นยังไง อันออกเสียงไหมออกแสงไหม นี่ละมีแต่มือโปรอย่างนั้นแหละ ถ้ามือโปรเข้าใจไหม มือโปรบ้านเฮานี่มันถูกค้อนทุบมันน่ะ เออไม่ใช่มือโปรระดับมันน่ะได้ไหมอ่ะ ฮะ ได้ไหมมันเสียบถูกรั้วไหมล่ะ โอ้ยนี่แหละมันไม่เก๊ๆกลางๆไม่ทำไปก่อนไปอย่างนั้นแหละมันถึงไหนล่ะเทศเมื่อกี้ มันด่าใครเมื่อกี้น่ะมันเป็นอย่างนั้นแหละ ว่า ไม่มันไป โวกโวกเวกเวกกลัวเราข้างถนนน่ะเราบิณฑบาตนั่นน่ะ เออ เว้งเว้งเว้งจนพระก็ต้องหลบให้มัน นี่ พอเจอแม่ แม่ก็จะว่าอุ้ยก็จะดูแลลูกรักษาลูกจังว่าอีกเมื่อเช้านี่น่ะ ลูกเข้าใจไหม จะดูแลลูกจะรักษาลูกสงสารลูก ไปโน่น <laughs> มีแปลกๆนะ อ่า เอามันเป็นไงล่ะ มันไปไล่ฆ่าพระอยู่ในวัดห้วยลินนั่นแล้วว่างั้นพระกระโดดกุฏิวิ่งหนีป่าลาบลงมานั่นตะเขานั่นแล้วว่า โอ้ยตอนเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากแล้วล่ะหลวงปู่เพิ่นว่าใกล้จะหายแล้วว่า โอ้ความรักของแม่เหรอ ลำเอียงไหมอ่ะ ฮะถ้าไปเกิดฆ่าคนอื่นตายแล้วนี่แม่ก็จะว่าลูกตัวเองดีงั้นเหรอ ฮะ อันนี้ไม่ไม่มีความยุติธรรมเหรอ บ่ฮู้บ่เคยมีลูกมีเต้าบ่ฮู้ดอก เฮ้ยจะว่าเฮาอีกนั่น เขาเอาก็ไม่เข้ากายหรอกก็ไปก้าวกายหรอก นั่นเรานี่ไม่ได้ไปสนใจอย่างนั้นลูกไม่ดีก็ทิ้งที่ นั่นเห็นไหมล่ะไม่พระนางจันทานั่นเออชื่ออะไรล่ะ เมียของพระเจ้าพิมพิสารนั่นพระมเหสีพระเจ้าพิมพิสารลืมแล้วศึกษานานแล้ว ว่า ทราบว่า วันที่ตั้งท้องพวกอะไรล่ะ เป็นวันไอ้ไอ้ เลิกโจรนั่นเห็นไหมไอ้เรื่องพวกไอ้นั่นนะพวกไอ้ดาบพวกอะไรออกแสงกระทบกันเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเออพวกทำนายก็ทำนายทายทักดีนะ เออว่านี่มันจะเข้ามายุ่งแล้วนี่ก็เด็กเกิดวันนี้จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ว่างั้นเห็นไหมล่ะ ผลสุดท้ายเป็นไงเอามาพิจารณาดูที่ผลสุดท้ายปุ๊บปั๊บ วันนาง โอ้ยท้องโตนี่เข้าไปในป่านั่นเห็นไหมล่ะมันจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ยอมสละลูก เอาเถาวัลย์รัดท้องดูที่ ขนาดไหนล่ะ ลูกนี้มันเอาปีนี่ เราเราไม่เห็นแก่ส่วนตัวเราเห็นแก่ส่วนรวม ลูกเข้าใจไหม ส่วนรวมนี่เป็นใหญ่ เห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่ ไม่ได้เห็นแก่ส่วนตัวนะ อ่าเอาส่วนรวมเลย ส่วนรวมเป็นใหญ่ เพราะว่าคนทั้งประเทศนี่ใช่ไหมล่ะเมื่อคนทั้งประเทศปุ๊บปั๊บก็จะโอ้จะเอายังไงล่ะเนี่ยเอาฆ่ามันดีกว่าลูกนี่ลูกเพียงคนเดียวกับคนอีกเป็นหลายล้านคนอยู่ในไอ้ไอ้อะไรล่ะอยู่ในไอ้นี่น่ะอยู่ใน ไอ้นครนี่นั่น นั่นเป็นอย่างนั้น โอ้มันดูแล้วมันก็ยังไงล่ะ เห็นไหมล่ะ กล้าไหมล่ะพระมเหสีน่ะ ของพระเจ้าพิมพิสารน่ะนะ แต่ของพวกเรานี่ ลูกเนาะ จักสิว่าจังได เลี้ยงใหญ่ก็ดีโตนมันตั้งแต่หมาก็ยังหักมันอยู่ ไปคนนี้ หมามันก็ส่วนหมา คนมันก็ส่วนคน เทียบกันไม่ได้นะเข้าใจยัง อืม เราไม่เป็นอย่างนั้นไหนดีเราก็บอกว่าดีไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีทิ้งหมด เห็นไหมหลวงปู่ขาวนารโยนั่น เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเข้าใจยัง นั่นหลวงปู่ขาวนารโยนี่เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่ง โอ้ยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของธรรมดานี่นะหลวงปู่ขาวนารโยนั่น ระดับไหนล่ะ เมียมันไม่ดีเนี่ยอิสระแนวคันเคียวนี่เนี่ย มันไม่พอเรื่องกามนี่ ไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาป สิ่งไหนควรไม่ควรไม่รู้ อยู่ดีกินดี เออข้างล่างมันก็คันเคียวที่ ไม่ให้ทำอะไรนี่ให้อยู่บ้านเฉยๆ เออหลวงปู่ขาวนารโยก็เป็นพ่อค้าที่พ่อค้า ไปค้าขายต่างบ้านต่างเมืองที่นันทานทีกลับมา อีนี่มันก็เสร็จแนวที่เสร็จแนวคันเคียวที่ เออ เงินทำอะไรได้มีความสุขทำอะไรได้ไอ้กูจะตายอยู่แล้วจะว่างี้นะมันเป็นอย่างนั้นเลยผู้หญิงนี่แต่ไม่รู้พูดมาเกลียดผู้หญิงไม่หาย เป็นอย่างนั้นแหละลูกหกเจ็ดคนนี่ดูที่ มันไม่มีเลือดกู ซัดเลย มีเลือดหมามัน โอ้เข้มข้น กูขาวอะไรโยน้ำตาบัวนี่โอ้หมอบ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 เลยนี่ ใจยัง ดีก็ต้องบอกว่าดีที่ไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีที่โว้ยอันนี้พวกเรามันเห็นแก่ตัวนี่ ลูกใครเนาะ เบ่งออกแทบร่วมแทบตายป้อนกินนมผุ่น สิมาว่าลูกไข่จังได อืม ท่องข้ามก่อนทอแข็งอีเม เบื่อไหนทำแก้วเอ้ยเขาเรียกเอ้ย มันเป็นอย่างนั้นแหละมันพอกันหมดนั่นแหละเนี่ยมีใครเกินกันไหมเนี่ย ฮะ